เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วอะธุรกิจของเราอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับสำเร็จสุดๆแล้ว เขาบอกว่าธุรกิจของเราอะสามารถแบ่งได้เป็น 5 ขั้นตอน ทาร่ามีโรงเรียนสอนภาษาไทยให้เด็กๆที่เกิดต่างประเทศเนาะที่แบบเป็นงานหลักที่ทำคู่กันกับช่องนี้นะคะ ซึ่งช่องนี้ก็ทำมาประมาณ 3 ปีเนาะตั้งแต่ ขาดทุนปีละเป็นล้านจน 3 ปีผ่านไป คือช่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เรา ทำธุรกิจเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองด้วย แล้วอะไรก็ตามที่มันอินพุตเข้ามาเยอะแยะท่วมท้น มันก็แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เอามาสอนกับคนอื่นเอามาแบ่งปันกับคนอื่นก็ตามสิ่งที่เราเรียนรู้มามันจะคูณเป็น2เท่า มันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นได้ชัดเจน แล้วก็ตกผลึกได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของช่องนี้นะคะทาร่าก็จะมาแบ่งปันความรู้ที่ทาร่าเรียนมา ในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปศาสตร์การเงินการงานความรักสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนแล้วก็การทำธุรกิจก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทาร่าให้ความสนใจเนาะ เอ๊ะเมื่อกี้บอกหรือยังว่า3ปีผ่านไปตอนนี้แบบว่าโรงเรียนแบบปังมากดีงามมากจากที่เคยขาดทุนเป็นล้านตอนนี้กำไรปีละเป็นล้านเหมือนกัน โดยที่แบบใช้หลักการมาจากหนังสือของ Tim Ferriss นะคะ The 4 Hour Work Week ก็คืออาทิตย์หนึ่งทำงานแค่4ชั่วโมงก็พอ ทุกวันนี้ทาร่าก็มีชีวิตกำไรเป็นล้านทำงานอาทิตย์ละ4ชั่วโมงนะคะ ที่โรงเรียนนะ แต่เวลามานั่งอัดคลิปมานั่งเขียนบทความอย่างอื่นอะคือเยอะกว่านั้นนะคะ <laughs> หมายถึงว่าที่โรงเรียน งานที่ต้องทำจริงๆ คือใช้เวลาแค่อาทิตย์ละ4ชั่วโมง แล้วก็มีความท้าทายอย่างหนึ่งที่ทาร่าเจอมาตลอด แล้วก็แบบ พยายามหาคำตอบมาสักพักแล้วทาร่ารู้สึกว่าสูตรสำเร็จอะค่ะ ที่มันพาเราจาก A ไป B ได้อะมันไม่สามารถพาเราจาก B ไป C ได้ทาร่าก็พยายามจะหาจิ๊กซอว์นะว่าเฮ้ยมันคืออะไร คือจาก A ไป B จาก B ไป C จาก C ไป D อย่างนี้คือเราต้องทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ทาร่าเจอ คือเราสเกลธุรกิจเราไปเองไม่ได้ แล้วทาร่าก็พยายามจะหาคำตอบอยู่ มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ในที่สุดทาร่าก็เจอคำตอบนะคะ ในสัมมนา Nail It Scale It ของ Kevin Ray นะคะ ที่เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วอะธุรกิจของเราอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้น ไป จนถึงระดับสำเร็จสุดๆแล้ว เขาบอกว่าธุรกิจของเราอะสามารถแบ่งได้เป็น 5 ขั้นตอน แล้วในแต่ละขั้นตอนนะคะเราต้องให้พลังงานเราต้องโฟกัส ใน skill พื้นฐานในการทำงานขั้นพื้นฐานที่ต่างกัน แบบนี้เขาบอกว่าในช่วงที่เราเพิ่งเริ่มต้นอะเรายังไม่มีคนเรายังไม่มีทีม เรายังไม่มีเงิน เรายังไม่มีทรัพยากรอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสให้มากที่สุดคือการขาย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 ปิดขายปิดขายปิดขายเพื่อที่จะเอาเงินมา ทีเนี้ยพอเราเริ่มรู้ว่าเราต้องพูดว่าอะไร เราต้องคุยกับคนกลุ่มไหน แล้วเราสินค้าของเราเนี่ยมันมีคนซื้อคือซื้อไปแล้วกลับมาดูเงินทุนแล้วมันเหลือกำไรอะนึกออกปะ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำ growth นะคะ ในเรื่องของการสร้างให้มันเติบโต วิธีการที่ดีที่สุดสิ่งที่เราควรจะโฟกัสคือการตลาด marketing marketing คืออะไร คือเราก็ทำโฆษณาหลักๆเลยก็คือการยิงโฆษณา เพื่อที่จะหากลุ่มลูกค้าให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราคุยกับคน 10 คนเราขายได้ 8 คน 8 คนขายมาเราได้เงินเท่านี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่2เอาแล้วถ้าเราต้องคุยกับคน 20 คน 30 40 คน 50 คน อีผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะต้องกำไรตามขึ้นมาถูกไหมเพราะฉะนั้นอะให้เราโฟกัสไปที่การตลาดทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเราเยอะขึ้น ถามว่าอ้าวทาร่าแล้วทำไมเราไม่โฟกัสที่การตลาดไปพร้อมๆกับการขายล่ะ เควินเขาอธิบายแบบนี้เขาบอกว่าเวลาการตลาดคือการใช้เงินยิง ad ยิงโฆษณาจ้าง present จ้างแบรนด์ ambassador influencer การทำการตลาดในระดับที่มันแบบเกณฑ์คนเข้ามาเพื่อที่จะให้มาผ่าน process กระบวนการขายแล้วออกมาเป็นเงินให้เราถูกไหมถ้าในขั้นตอนแรกค่ะ เรายังไม่รู้ว่าสินค้าเราขายได้หรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราพูดแบบเนี้ยมันจะขายได้หรือเปล่า หรือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราขายออกไป 8 คนแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเราเหลือเงินหรือเปล่า เราอย่าเพิ่งไปยิง ad เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ มันจะเหมือนเราเอาเงินไปหว่านลงไปในทะเลอ่ะคือ you หว่านไป you ได้คนติดต่อมา1,000คนแล้วยังไงต่อ สุดท้ายถ้าคน1,000คนหนึ่ง you ไม่สามารถ convince ได้หรือ you convince ไปแล้ว มันไม่ก่อให้เกิดเงินอ่ะ คือเราอย่าเพิ่งไปเร่งตรงนี้ ให้เรากลับมาโฟกัสเรื่องสินค้ากระบวนการขายกระบวนการ convert กระบวนการการสร้างเงินให้เราให้ได้ก่อน แล้วตอนนั้นพอตรงนี้แน่นแล้ว การตลาดยิงเอาเงินไปทำงานไปหาลูกค้าไปหากลุ่มเป้าหมายให้มันเยอะขึ้น อันนี้คือขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 เขาบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ you ขายได้แล้ว marketing ดีแล้ว เราต้อง allocate งานให้คนอื่นนะคะ คือถ้าเราเป็นธุรกิจ SME เราทำมาเรารู้อยู่แล้วแหละว่างานเรามีอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรง่ายกว่าอะไรนึกออกไหมอย่างทาร่าอย่างเงี้ยทำโรงเรียนอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วไอ้ตอบ inbox ส่งเลขบัญชีให้คุณแม่ confirm class ส่งหนังสือทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบอาทิตย์นี้เอามีนักเรียนลงทะเบียนมากี่คนจ่ายเงินมาเท่าไหร่เข้าบัญชีไทยหรือว่าเข้าบัญชีออสอ่ะแล้วเราจ่ายค่าแรงคุณครูไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือ ในเรื่องของบัญชีอย่างเงี้ยคือ ถ้าเราเป็นคนทำงานเองอ่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยงานอันไหนที่มัน allocate ได้ งานอันไหนที่เราสามารถหาคนอื่นมาทำได้ แล้วมันไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้ หรือถ้ามันผิดพลาดไปมันก็จะมีผลกระทบกับโรงเรียนเราน้อยมาก อย่างแค่แบบส่งหนังสืออย่างเงี้ย ถ้าบอกให้ส่งเล่ม1ไปแล้วน้องไปส่งเล่ม2หรือแบบจากเวอร์ชั่น 2022 เกิดน้องไปส่งเวอร์ชัน2020 อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้กระทบอะไรกับธุรกิจเรามากงานพวกนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเซลล์แน่นแล้ว marketing แน่นแล้วแน่นอนเราต้อง allocate เราต้องเริ่มสร้างทีมขึ้นมานะคะ นี่คือขั้นที่ 3 และขั้นที่4นะคะขั้นที่ 4 เขาเรียกว่า leadership นะคะความเป็นผู้นำเขาบอกว่าพอเราเริ่มขายได้เริ่มทำการตลาดได้เริ่มมีคนมาทำงานได้แล้วปัญหาต่อไปที่จะเจอคือร้อยพ่อพันแม่ต่างคนต่างเข้ามาทำงาน บางคนก็อยากได้เงิน บางคนก็อยากได้เวลาบางคนอยากได้ความมั่น คือแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่เขาเข้ามาเขาต้องการหลายสิ่งหลายอย่างจากโรงเรียนจากธุรกิจเล็กๆของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะเราต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งมาก คือตัวเราเองต้องเป็นแบบอย่างว่าเฮ้ยเรามี position ตัวเองแบบไหน ธุรกิจเรามี position แบบไหน เพราะฉะนั้นคนในทีมทุกคนเขาก็จะต้องมีแบบมี value มี culture มีวัฒนธรรมองค์กรที่ไปทางเดียวกับเรา ใครที่ไม่ฟิตก็ต้องออกไป แล้วเวลาที่เราคัดสรรเข้ามา เราก็ต้อง ค่อยๆ blend ให้เขาไปที่ทางเดียวกับเรา เขาบอกว่าอันนี้คือขั้นที่ 4 ที่เราต้องทำและถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปถึงขั้นนั้นแล้วนะคะ ขั้นที่ 5 เขาบอกว่าพอถึงขั้นที่ 5 เนี่ย คือเราก็จะแบบไม่ได้ทำงานอยู่ข้างในองค์กรแล้วไง เราจะต้องเอาตัวเองออกไปยืนอยู่เหนือองค์กรนึกออกไหมพอเรามีทีมงานที่ตั้งไว้ทำทุกอย่างให้เราแล้ว เราก็จะต้องมีหน้าที่คิดสรรนะคะ มาครีเอทีฟว่าจะให้องค์กรมันเดินต่อไปทางไหนนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ทำเองหมด เราอาจจะคิดมา แล้วก็ให้ตำแหน่งนี้ไปทำให้ตำแหน่งนั้นไปทำแล้วเราก็ allocate แล้วเราก็มีหน้าที่มองดูภาพรวม แล้วก็บริหารเพื่อที่จะให้มันทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะคือมองภาพให้มันใหญ่ขึ้น ชอบมากเลยเควินเรย์เขาเล่าให้ฟังว่า เคยมีคนไปสัมภาษณ์มาร์คซักเกอร์เบิร์กว่าเวลา you ทำงานแต่ละวันเนี่ย you แบ่งเวลายังไงบ้างนะคะดูจากบริษัทยิ่งใหญ่ไฮโซแบบใช่ไหม Facebook เงี้ยแบบธุรกิจเขายิ่งใหญ่เดี๋ยวนี้แบบมีเมทาเวิร์สมีแบบ กิจการเปลี่ยนโลกทั้งนั้นนะคะ ถามว่าแล้วมาร์คซักเกอร์เบิร์กมีวิธีการแบ่งเวลาในการทำงานยังไง มาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกแบบนี้ค่ะ 10%เขาจะประชุมกับ พนักงานในองค์กร อีก 10%ของเวลาเขาคือคุยกับคู่แข่งคู่ค้าคนที่อยู่นอกองค์กรของเขา และอีก 80%ที่เหลือ ฉันก็จะนั่งเฉยๆ ฉันก็จะดูไปที่หน้าต่าง นั่งจิบกาแฟ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ดูหนัง ฟังเพลง ครีเอทีฟไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะคิดหาวิธีว่าทำยังไงให้ธุรกิจของเขามันดีขึ้น อย่างสร้างสรรค์เขาก็บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับคนทำธุรกิจนะคะ คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ยตอนนี้ธุรกิจของเราอยู่ในขั้นไหน เราอยู่ในขั้นสตาร์ทอัพเราก็ต้องโฟกัสไปที่การขาย ถ้าเราอยู่ในช่วงเติบโต เราก็ต้องโฟกัสไปที่การตลาด ถ้าเราอยู่ในช่วง scale up เราก็ต้องไปหาทีม ถ้าเราอยู่ในช่วง maintenance ทำให้ทุกอย่างมัน flow แล้วเอาตัวเองออกมา เราก็ต้องโฟกัสที่การสร้าง culture สร้างวัฒนธรรมองค์กร ถึงตอนนั้นเราก็ต้องมีความเป็นผู้นำมี leadership skill ที่ดี และขั้นที่ 5 นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ธุรกิจของเรามันมั่นคงแล้ว แล้วเราต้องการที่จะให้มันเติบโตอย่างยั่งยืนและก้าวกระโดดขึ้นมา as a team สิ่งที่เราต้องคิดสิ่งที่เราต้องทำคือใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆ หาความรู้รอบตัวให้มันเยอะๆ คุยกับคนนอกองค์กร พอๆกับที่ต้องคุยกับคนในองค์กร และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการบริหารงานนะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่ทาร่าพยายามหามานานนะคะ ในที่สุดทาร่าก็เจอแล้วนะคะ ทาร่าก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ที่ทำธุรกิจอยู่หรือที่ทำธุรกิจหรือไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ก็ตามลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ว่าเฮ้ย วิธีการหนึ่งที่มันพาเราจาก A ไป B ได้มันอาจจะพาเราไป B ไป C ไม่ได้ เราอาจจะต้องมีวิธีการอื่น แต่ว่ามันจะเป็นวิธีไหน สูตรของคุณอาจจะไม่เหมือนสูตรของทาร่าสูตรของทาร่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนจากเควินเรย์มาอีกที ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันอยากให้ลองเอาไปพิจารณาแล้วปรับใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้ประมาณนี้นะคะ เนื้อหา เรื่อยเปื่อยนะคะ ธุรกิจการงานการเงินความรักสุขภาพ วิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ จิตวิญญาณนะคะ ทุกอย่างก็ฝากติดตามช่องของทาร่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ